โอเคนะผมก็กล่าวสวัสดีผมตอนนี้กันด้วยนะในเกม Roblox นะผมมีชื่อว่า Hunty Zombies นะครับผมก็เกมนี้มันก็ทำการอัปเดตมาแล้วนะเป็นอัปเดต สองจุดห้า นะเป็นอัปเดตเล็กนั่นเองนะที่เกมนี้เนี่ยก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะแล้วตัวกูเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> ก็มันได้เพิ่มอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะใครที่แบบว่าอยาก รู้แบบว่าย่อๆเลยนะก็สามารถมาอ่านในอัปเดต log ศูนย์จุดห้า ได้นะ ซึ่งมันเป็นอะไรวะ อันนี้แม่นะผมเนี่ยก็ซึ่งเขาจะเพิ่มเอ่อ new crafting system เข้ามานะแล้วก็ new emoji system นะผมแล้วก็เอ่ออะไรสักอย่างนะช่างมันแล้วก็ new cosmic นะผมอ่าแล้วก็ เปลี่ยนน้ำ daily shop จะบลาอันนี้ไปอ่านเอาละกันนะฮะขี้เกียจอธิบายนะครับผมยาวเกินไปนะ ซึ่งเอ่อถ้าที่ผมกดอยู่ตัวนี้ก็เป็นหน้าอีโมจิใหม่นะที่เราสามารถหาซื้อได้นี่ผมก็ได้สุ่มกันมาแล้วนะซึ่ง วิธีการสุ่มเนี่ยให้เรากดมาที่ shop ใช่ไหมนี่นะครับผมแล้วเขาก็ได้ลดราคาของไอ้ Weapon Effect Pack ด้วยนะ ตอนแรกมันหกหมื่นใช่ไหมตอนนี้มันก็ราคาสามหมื่นนะผมก็ได้ลดมาครึ่งนึงเลยนะแล้วก็อันนี้นะจะเป็น Emoji Packs Emoji Packs Emote Pack นะผมก็เป็นเอ่อ เอ่อเอ่อเอ่อเอาไว้ให้เต้นนะฮะไม่มีอะไร <laughs> ก็สามารถสุ่มได้นะราคาหมื่นห้านะเดี๋ยวมันก็จะสุ่มไปเหมือนแบบ แบบ fish อะไรอย่างงี้นะที่สุ่มแบบ ท่าอะไรวะเนี่ย ประมาณนี้นะซึ่งวิธีการกดเต้นเนี่ยก็กดตัว B อย่างนี้เลยนะผมอ่านี่ผมก็มีท่าทางมากมายก่ายกองเลยนะอ่าประมาณนี้เลยนะแต่ว่าท่านี้นะค่อนข้างจะเท่หน่อยนะ <laughs> เออ มันเข้ากับดาบผมดีอะดาบผมเป็นโจ๊กเกอร์ใช่ไหมถ้ามันดู ประหลาดดีนะผมอ่าแล้วก็แล้วก็อัปเดตหลักๆเลยนะคือ crafting table ตัวนี้เลยนะผมก็คือเราสามารถ craft ของมาใส่ได้นะจะเป็น craft นะที่เป็นเอ่อผ้าพันคอแล้วก็ skull ring นะที่เป็นเอ่อแหวนของเอ่ออะไรนะแหวนของกะโหลกนะผมอ่าไม่แน่ใจนะก็อันนี้ก็อันนี้แปลตามแบบว่าที่มันเขียนเลยนะหรือ Gassy Boot นะเป็นแบบว่ารองเท้าที่แบบว่าเยือกเย็นอะไรประมาณนี้หรอแล้วก็ Dragon Boot นะเป็นรองเท้าของมังกรนั่นเองนะเพิ่งมันจะมี stat บอกด้วยนะ อ่าก็พูดไม่ชัดไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็ อันล่างสุดเนี่ยถือว่าจะใช้ของเยอะมากเลยนะมันก็จะใช้ของใหม่ด้วยนะเป็น pen เป็นเอ่ออะไรมากมายนะมีกระเป๋ามีโน้ตมีนัด อะไรมากมายมันได้มี bottle มี bottle ด้วยนะเป็นขวดแก้วนะผมอ่าก็ซึ่งของพวกนี้หามาจากไหนเนี่ยก็ นั่นแหละนะก็บอกผมด้วยนะว่ามันหามาจากไหน เออไม่ใช่แล้วนะผมก็เดี๋ยวผมก็จะไปสอนกันนะวิธีการหาของพวกนี้นะแล้วก็เพิ่มอะไรมาใหม่ไหมไม่น่าจะเพิ่มแล้วแม้นอกจากของใน shop กับ เอ่อ Blacksmith นะครับผมอ่าซึ่งวิธีการหาของ Blacksmith เนี่ยหายังไงบ้างนะผมก็ก่อนอื่นเลยมันมีอะไรบ้างนะ <laughs> มีเอ่อกระจกมีขวดน้ำมีเอ่อ backpack มีหนังสืออ่ะขอโทษเดี๋ยวก็จะรวมๆไว้คลิปนี้กันเลยนะว่ามันหาจะกันยังไงบ้างนะผมแล้วก็ไปรับชมคลิปนี้นะเกิดใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะแล้วใครยังไม่กดไลค์ให้คลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์ด้วยนะไม่งั้นผมจะตามไป เอ่อยืนท่านี้ใส่คุณที่บ้านนะผมอ่าเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะฮะและถ้าใครต้องการความสะดวกสบายนะครับผมงั้นวันนี้ผมขอแนะนำ DZEEDSHOP ขายไก่ตันราคาถูกมีไก่สัตว์เลี้ยงไก่เงินและขายสัตว์เลี้ยงเพียบผล candy ราคาพันล้านยังมีรับเติม Robux แท้กด gamepass แบบปลูกผักราคาดีมีเพียบจดทะเบียนการค้าปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีกด gamepass แบบอื่นๆอีกมากมายใครที่สนใจเนี่ยกดคลิกใต้คลิปได้เลยครับผม โอเคนะครับซึ่งเข้ามาการนำซึ่งของที่ผมอธิบายไปตะกี้ใช่ไหมเราสามารถหาได้ ในด่านเลยนะครับผมอ่าทั้งสองด่านนะของมันก็จะแบบไม่เหมือนกันนะผมก็เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูนะเดี๋ยวผมไปเล่นด่านสกูลแล้วกันเพราะว่าอะไรมันมันจบเร็วดีอะ เออนะผมอ่าซึ่ง วิธีการได้ของ drop เนี่ยก็คือการที่เราต้องเล่นไปจนจบด่านนั่นเองนะผมพอเราเล่นจนจบด่านแล้วเนี่ยก็เออมันก็จะ drop ของมาให้นะผมอ่าประมาณนั้นเลยก็ เดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ทุกคนดูกันเลยนะผมมีกระดกลิ้นด้วยนะ มา วิ่ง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 ไป เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราเคลียร์แบบเคลียร์ธรรมดาเลยนะเออเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยเหมือนผมเคยมาเล่นแล้วมันเหมือนจะไม่มีบอกนะว่ามัน drop อะไรให้เราบ้างเห็นไหม มันไม่มีของบอกนะพวกของแบบอะไรนะหนังสืออะไรพวกนั้นมันไม่มีบอกนะเราต้องเล่นจบด่านก่อนนะมันถึงจะสามารถเอ่อให้เราเห็นได้ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะว่าของพวกนี้เนี่ยมันจะ drop ตามที่เราจัดการ monster หรือเปล่านะแต่ว่า คือจัดการไปได้ทั้งหมดก็ดีนะคือตัวระเบิดตัวอะไรพวกนี้ที่มันแบบว่าจะระเบิดหนีเราอะไรเงี้ยก็แนะนำ save ได้ก็ save นะเผื่อแบบว่า มันนับตัวที่เราฆ่าอะไรพวกนี้นะผมอ่าโอเคด่านสองขีดหนึ่งแล้วนะผมเออเปิดทำระเบิด โอเคมารวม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 ป้าบ ป้าบป้าบ ป้าบป้าบ เดี๋ยวแล้วผมรู้สึกว่าตัวระเบิดมันระเบิดง่ายกว่าเดิมไหมทำไม ทำไมแค่เดินผ่านยังไม่เจอหน้ากันเลยระเบิด มันระเบิดอยู่ใสยังไงป้าบโอเคแล้วก็ป้าบ ไม่ตายอีกโอเคตายแล้ว เรียบร้อย โอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่ใกล้จะจบกันแล้วนะผมต้องรอเวลานับอีกนะ เดี๋ยวเราจะอันนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะจัดการไอ้ไจแอนท์ซอมบี้ไปด้วยนะผมเพราะว่า คือพยายามเก็บให้หมดทุกตัวทุกคนผมไม่รู้ว่าไอ้ คือผมไม่รู้ว่ามันนับยังไงไงนับว่าเราจัดการซอมบี้หรือว่านับว่าเราผ่านด่านนี้เราก็จะได้อย่างนี้นะแต่ว่า ถ้าสำหรับประสบการณ์ผมที่เล่นเกมมาหลายๆเกมเนี่ยมันก็ต้องนับกับที่เราจัดการซอมมันก็ต้องนับจากการที่เราเอ่อ เคลียร์มอนใช่ไหมแล้วมันจะดับมาให้เราเนาะอะไรประมาณนั้นนะฮะ มันก็ควรเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ถ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นนี่แย่เลยนะ เสียเวลามากนะ เออนะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ลืมชื่นชมเลยนะก็คือเขาได้ปรับไจแอนท์ซอมบี้ให้เกิดแบบโคตรไวนะก็คือแบบก่อนหนึ่งนาทีอะทุกคนนะผมอ่าอันนี้ก็ ควรชื่นชมอย่างมากนะน่าจะเป็นการปรับใหม่ที่ค่อนข้างจะ W เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจัดการไปก่อนดีกว่า ตอนนี้เราจะโม้ไปปล่อยอะไร แล้วมันไปตรงนั้นผมจะตามยังไงวะนะ โอ้ย ไจแอนท์ซอมบี้บินได้ โอเคเรารอเครื่องบินมารับกันเอาออกมาแล้วนี่ มาดูกันนะผมว่ารอบนี้ผมจะได้ของอะไรบ้างมา ชาบชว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 บป้าบ อ๋อเห็นไหมผมก็จะได้ backpack ได้กุญแจมาแต่วันนี้มันก็จะ drop ไม่เท่ากันนะก็ คือเกมที่ผมลองเล่นอ่ะอันนี้ผมน่าจะ cap ไปอยู่นะก็คือผมได้ของมาเยอะ พอสมควรหมายถึงเยอะก็เยอะก็ตอนเนี้ยนะผมมันน่าจะสุ่มแหละนะฮะก็ ไว้เล่นอัปเดตให้สนุกครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับสีย่า